หลังจากที่คราวก่อนผมปิดท้ายคลิปไปด้วยการโชว์ห่อพัสดุหลายห่อ ไม่กี่วันต่อมาผมก็อดใจไม่ไหวนะครับ สั่งของมาแล้วไม่ใส่ได้อย่างไร ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นหัวเกียร์นะครับ ก็ถอดอันเก่าออกแล้วก็ใส่อันใหม่ไปเลย
อ๋อ โอเคได้แล้วเมื่อกี้มัน มันคงอยากให้มันโอ้ยพอดีเลยแต่มัน เลขแปดกลับหัวป่ะใช่ไหมรู้สึกรู้สึกเหมือนเลขแปดกลับหัวแต่นี่มันมันไม่ได้แล้วอะ
ใช่ กลับหัว
ทำใจ
เอ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันดูไม่ออก
อย่างน้อยแบบลูกภูก็โอเค
เฮ้ย feeling ดี เอาจริงแบบนี่กูลอกไอ้คนที่แบบมาติดตามช่องนะเนี่ย
อะไรนะ
มีคนหนึ่งที่แบบทำ เค อี เหมือนกันจำได้ที่เขาบอกว่าเออทำเหมือนกันอะไรเงี้ยที่กูแคปส่งให้อะที่เป็นหน้าเทเออเขาใส่หัวนี้อยู่
อ่าฮะอ่า
ตอนแรกเขาใส่ดราก้อนบอลแล้วแต่เขาเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกูอ้าวกูสั่งมาเหมือนกัน
ชิ้นต่อไปจะเป็นไม้กางเขนเหล็กนะครับ เป็นกางเขนเหล็กประจำตระกูลทอเรตโต้เนาะ เออในหนังฟาสนั่นแหละ
เขตประจำตระกูลโทเรโต้ อุ้ยเฮียอะไรนะเอาแตกเอา อะไรเนี่ย นี่กางเขนนู่นพระ สุดยอดนี่หัวเกียร์แม่งดูดีสัส
ต่อไปเป็นวัดรอบนะครับ
ใครวะ
แค่วางเทียบๆเฉยๆและยังใส่ไม่
ไอ้น้อง
ไอ้บอสอะ
เป็น
น้องก็พูดเนี่ย
อันนี้มันดูแบบเกะกะไป นี่แหละเซตหันเข้าหาตัวมันครับ
เอาจริงเออถ้ามีจบข้างก็ได้แล้ว
เห็นรอบชัดเจนเท่
สุดท้ายเนี่ยสำหรับของไร้สาระของเรานะครับ ก็จะเป็นโคมไฟแท็กซี่นะครับ <laughs> อันนี้สั่งมาเล่นๆนะครับ แต่ผมรู้สึกมันเล็กไป เออ มันเหมาะกับใส่ตุ๊กๆมากกว่า แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเกิดจะใส่ก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ เรามาถอดอะไหล่เจ้า เค เจ็ดสิบ กันนะครับ วันนี้หนึ่งเลยก็จะไล่เบานั่นแหละ สองก็เพราะว่าจะทำทุนซื้ออีกคันหนึ่งนะครับ ก็คือจะซื้อรถอีกคันหนึ่งมาถอดอะไหล่ทำกำไรอีกรอบหนึ่ง เออ งงปะ ก็คือถอดอะไหล่คันนี้เพื่อไปซื้ออีกคันหนึ่ง แล้วก็เอาอีกคันหนึ่งมาถอดขายอีกที เพื่อให้ได้กำไรที่มากขึ้น เอ้ย บอกเลยว่าอีกคันนึงเนี่ยไม่ธรรมดา อาจจะทำคลิปให้ดูตอนซื้อรถคันนี้ แต่ดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าเกิดใครอยากดูก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์บอกหน่อยว่าอยากดูไหมนี่จะได้รู้ว่าเออควรทำไม่ควรทำ อย่างแรกก็ถอดแผงประตูออกมาก่อนนะครับ ถอดได้ข้างเดียว ขอย้ายของก่อนละกัน
ไม่ได้
เพราะว่าอากาศมันร้อนเหลือเกินให้ตายเหอะ เราก็เลยย้ายมาที่ซีคอนนะครับ เออ อันนี้ให้เครดิตเขานิดนึง ก็จอดชั้นบนๆ จะได้ไม่รบกวนคนอื่นที่มาเที่ยวห้าง แล้วก็พนักงานเขาอะไรอย่างงี้ ซึ่งก็ขอบคุณซีคอนนะครับ ที่ห้างโล่งในตอนเช้าๆ แล้วก็ขอบคุณที่ไม่ต้องให้รับบัตรจอดรถนะครับ มาเนียนจอดฟรีได้เลย <laughs> แต่แล้วปัญหาก็เกิดขึ้น น้ำแอร์รั่วครับ ไอ้สัส เอาแล้ว อ้า ช่างมัน เรามาทำงานของเราต่อกันดีกว่า ถอดแผงประตูทั้งสี่บาน แล้วก็เอากาบประตูออกมา ย้ายสถานที่อีกรอบนะครับ เนื่องจากคนเริ่มมาเที่ยวห้างเยอะแล้ว เราก็มีมารยาทที่ดีนะครับ ก็คือเราจะหลีกทางให้คนอื่นจอดดีกว่าเนาะ
อ๋อล็อกอยู่ เออ ไอ้โทษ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 
โอ้โอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ก็ย้ายมาทำที่บ้านผมต่อนั่นแหละ ไหนๆแล้วอ๋อแล้ววันก่อนผมก็สั่งกระจกมองข้างไปนะครับ มาส่งพอดีเลย ก็ใส่ซะเลย
เข้าแล้ว
สวยใสถูกใจจิมๆเออเผลอแป๊บเดียวพอทำงานของเราต่อ ก็ถอดเบาะหลังออก แล้วก็แผ่นเก็บเสียงแผ่นกันระหว่างท้ายรถกับตัวห้องโดยสารรถนะครับ ก็ออกมา แล้วก็ถอดเบาะหน้า อันนี้ก็จะเป็นพื้นรถนะครับ เปื่อยๆ สภาพก็โอเคอยู่นะผมว่า ทำขนาดนี้แล้วก็คลีนใหญ่ไปเลยแล้วกัน ฉีดน้ำให้ทั่ว โปรยผงซักฟอก แล้วก็ขัด
อืมหอมเลย เราจะกลับบ้านแบบ
ขัดเสร็จก็ล้างแล้วก็เป่าให้แห้งสนิท
เอาเครื่องเป่ามาก่อนเลยก็ได้ มีเป่านะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างเอี่ยมเลยว่ะ เออ ไม่พูดมากแล้วกัน เดี๋ยวคนว่าอวยอยู่ได้ พอทำเสร็จก็เก็บของให้เรียบร้อย จัดเรียงให้ดี ไม่งั้นเดี๋ยวมนุษย์แม่กับมนุษย์ยายจะว่า ซึ่งบางอย่างก็ยังไม่ได้ถอดนะครับ เช่น บุหลังคา ฝ้า อะไรอย่างนี้ สิ่งที่ถอดไปแล้วก็จะมีแผงประตูสี่บาน ครอบเบรกมือ กาบประตู กาบเสาซี วิทยุ เบาะหลัง พรม แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นเล็กน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้ อีกหลายวันต่อมาก็มีคนมาซื้ออะไหล่ไป สองสาม ชิ้นแล้วนะครับ แล้วก็มีคนขอซื้อชุดหน้านะครับ
แม่งไงตอนแรกยังไม่กะขายกันชนหน้านะครับ แต่ว่ามีคนจะเอาแล้วก็ เราก็จะขาย เออ เพราะเราจะเอาตังค์ไปซื้ออีกคันหนึ่ง <laughs> เออไหนดูดิ มันถอดยังไงยังไม่รู้เลยครับจริงๆ เออ ก็เขาจะเอาขากันชนด้วยนะเห็นบอกมาเนาะ เออ แล้วก็จะเอากระจังหน้าด้วย เออ ไม่รู้จะเอาไปทำไมสภาพไม่ได้ดีมากเลยก็ เว้ย กูถ่ายอะไรกูเออ สภาพไม่ได้ดีมากก็ ก็เอาไปเถอะ เออ ไม่เป็นไร มันก็จะโล่งๆไปเลยนะ ก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน เดี๋ยวลองถอดกันดูดีกว่ามา เหลือแค่น็อตตัวเดียวแล้วนะครับ ก็น่าจะกันชนก็น่าจะโอเคอุ้ยเฮียลงตีน อ่าเฮียลงตีนไอสัตว์เจ็บชิบหายเลย โอเคกันชนออกมาแล้วสภาพก็ ก็กันชนสี่สิบปีอ่ะเออเอาอะไร เออก็โอเคประมาณนี้ไม่แย่ วิถูกคิดผิดเนี่ยถอดออกมา <laughs> แม่งสภาพยัดเข้ เมื่อกี้กำลังแกะไอ เรียกว่าอะไรวะ <laughs> ที่กันชนใช่ป่ะไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นซับให้เรียกว่าอะไรเนาะแล้วกำลังกะแกะเอ้ยแกะอยู่แล้วก็จะถอดไฟเลี้ยวออกนะเพราะว่าคนที่จะเอาเนี่ยเขาไม่เอาไฟเลี้ยวก็ได้ก็โอเคไม่เป็นไรกูเก็บไว้แล้วกันก็ดีแล้วเออแล้วพอเสร็จก็มารู้แล้วว่าทำไมระบบไฟนี่มีปัญหาก็คือ โอ้ยกล้องโฟกัสหน่อยเหอะนะจิ้มจอไม่ได้มือเลอะ โฟกัสให้กูหน่อยอ่าเยี่ยมดีมากซัมซุงเออก็คือ เหมือนกับช่างหรือว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาก็ทำการต่อสายไฟเนาะแล้วเขาก็ไม่ได้ต่อดีๆกล้องเบลอร์ไอ้ชิบหาย เออแล้วก็เนี่ยม้วนกันอย่างนี้ไปเลยแล้วก็ไม่ได้บัดกรีไม่ได้หาอะไรหุ้มไว้เหมือนกับ อย่างตรงนี้เนาะแล้วเขาเคลือบเนี่ยก็ใช้เทปพันสายไฟพันไปเลยซึ่งมันก็ทำให้อาจจะเกิดการ spark ได้แล้วถ้าเกิดสองอันนี้โดนกันมันก็ ไม่ค่อยดีต่อระบบไฟรถแล้วกันเออถึง เค อี จะไม่ค่อยมีระบบไฟแต่ก็นั่นแหละตอนแรกจะถอดจากคลิปตรงนี้เลยแต่พอเสร็จพอเห็นตรงนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะแก้ตรงนี้ออกมาจังเลย เออก็คงนั่งแก้ตรงนี้ออกแทนละกัน อ่าเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ <laughs> เอ่อรถหน้าตาเป็นประมาณนี้ ใช่อืม ก็ถอดคานอะไรเรียบร้อยแล้วฝั่งนี้ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เออเรื่องสายไฟเนาะส่วนส่วนฝั่งนี้ผมก็ปลดดีๆออกนั่นแหละเออคือที่ไม่ปลดดีๆในฝั่งนี้เพราะว่ากะจะแบบจะได้ไม่ลืมแก้ไงเอออันนี้ก็จับสายไฟออกห่างๆกันไว้ก่อน อืม เนาะแล้วก็หลอดไฟทั้งสองอันก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ ที่ยึดกันชนลืมชื่อเอ๋เรียกว่าอะไรวะ <laughs> เออนั่นแหละก็อยู่ตรงนี้นะครับส่วนป้ายทะเบียนอยู่นี่ของแยกต่างๆก็อยู่นี่นะครับเดี๋ยวเราก็มาเก็บของกันดีกว่า ตอนนี้เก็บทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่อยากจะพูดเลยว่ารถนี่ดูดีหรือดูไม่ดีกันแน่เลยคิดไม่ออกเลยจริงๆ <laughs> เออคือดูในตรงนี้อาจจะดูดีไว้เพราะว่าไม่ได้เห็นแบบอุปกรณ์ภายในอะไรตรงนี้เยอะมากเนาะแต่ถ้าเกิดมองใกล้ๆเลยว่าอ่ะแค่ลองกดปรับแสงดูก็ได้นี่เป็นไงชัดเจนแห่งความแหว่งเออมันก็จะเห็นแบบประมาณอย่างนี้บอกไม่ถูกเลยว่ะเออเรามาลุ้นเนี่ยว่ามันจะต่อภาษีได้ไหมนะเพราะว่ามันปกติมันจะมีไฟเลี้ยวตรงนี้ไงแล้วทีนี้ไฟเลี้ยวก็ยังอยู่ในรถอย่างที่ได้เก็บไปเมื่อกี้แล้วแต่ว่า เรา
มันไม่สามารถต่อกับตรงนี้ได้ถ้าเกิดเราไม่มีตัวยึดกันชนมันต้องต่ออย่างน้อยกับตัวยึดกันชนไง อืมไม่มีกันชนไม่เป็นไรแต่ว่ามีตัวกันชนแต่ทีนี้คนเขาก็ซื้อตัวกันชนไปแล้วอะ <laughs> เออก็ขายไปทั้งเซตเลยว่ามันก็กันชนก็ต้องมีตัวยึดเนาะก็เข้าใจได้แหละเออก็อาจจะย้ายไฟเลี้ยวให้มันมาอยู่ตรงกรอบอันนี้แทนนะครับอืมไม่รู้เหมือนกันหรือไม่ก็หาทางอะไรก็ได้ให้มันยึดตรงนี้ได้ก็ รอดูว่าจะเป็นยังไง ละกัน
สิบโลเหรอ ใช่ ร้อยสี่สิบห้า ได้ วันพูดนะ สองร้อยสี่สิบห้า
หลังจากนั้นผมก็ถอดชิ้นอื่นขายไปเรื่อยนะครับ สภาพก็ประมาณนั้นเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมันจะมีชิ้นไหนอีกที่ขายไปก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ก็ทยอยทยอยขายนั่นแหละ เดี๋ยวคลิปหน้าจะได้เห็นรถอีกคันหนึ่งแล้วก็เห็นรถคันนี้เป็นซาก <laughs> ไม่หรอกไม่หรอก ยังไงคันนี้เราก็ต้องปั้นให้มันใช้ได้ให้ได้จริงๆ เออ ยังไงก็ยังคงจะปล่อยให้มันวิ่งได้อยู่นะครับ อืม นอกจากจะมีอะไรที่มันคุ้มจริงๆ ก็ part หน้ามาดูกันว่าขุดทองจะเหลือชิ้นไหนอยู่มั่งแล้วมาดูกันว่ารถอีกคันหนึ่งที่ผมจะยอมถอด เค อี มาซื้อเนี่ยจะเป็นรถอะไร มั้งดูก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดอยากถ่ายให้ก็จะถ่ายให้ <laughs> อ่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe กันให้ด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย